ป่าไม้มานี่ป่าไม้มานี่ตอนนั้นท่านก็บอกว่าดินที่แข็งไว้ดานที่ท่านให้ทำเนี่ยให้ทำนะก่อนที่จะเป็นทะเลทรายได้ตรัสกับผมบอกว่าเขารายงานนะฉันบอกคุณลีที่ป่าไม่ได้ผลแต่ฉันไม่เชื่อหรอกฉันบินดูอยู่สภาพป่าดีก็เก่าตั้งแยะเพราะนั้นทำต่อไปเพชรบุรีแค่นี้ฉันมาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะนั้นผมผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งเลย
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดูแนวทางสร้างความหวัง ให้ลูกมองทุกสิ่งอย่างจริงจัง ดังที่พ่อเคยทำประจำมา เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
หญ้าแฝกเราทำเป็นแนวจะเก็บดินเอาไว้ก่อน ไม่ให้น้ำน้ำด้วยไม่ให้น้ำลงไปข้างล่างโน่น ไปทำลาย บ้านมันด้วยแต่ต่อไปเราอยากได้เราก็ปล่อยให้ดินนี้ลงไป เก็บเป็นชั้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 น คืนเก็บดินเก็บความชื้น ทั้งหมดถึงข้างล่างถึงห้วยทราย ที่ที่ เป็นที่ราบเลย
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อ สอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
แล้วก็ชาวต่างชาติที่มาดูงานมาศึกษางานเนี่ยเขาทึ่งหมดอ่ะ แล้วก็เขา เสร็จแล้วมันก็มีโอกาสก็ไป เฝ้าในหลวงเขาก็ไปเล่าให้ในหลวงฟัง ว่ามาดูนี่มันดีไง ในหลวงยัง ยังบอกยังขอบใจผมนะ บอกฉันขอบใจคุณอารีมากที่ทำให้ฉันมีชื่อเสียง <laughs> ความจริงว่าท่านนั้น ถ้าไม่มีในหลวงก็ ไม่มีมีทางทำได้